PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 5 อันดับนักเตะที่ลงเล่นในลาลีกาสเปนกับสโมสรเดียวมากที่สุด อันดับที่ 5 ชาบี้ เอร์นันเดส 505 เกม ชาบี้ เอร์นันเดส คือตำนานมิดฟิลด์ของสโมสรบาร์เซโลนาที่ในปัจจุบันได้เข้ามาเป็นเฮดโค้ชของทัพเจ้าบุญทุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสำหรับชาบี้คือหนึ่งในนักเตะที่เติบโตจากลามาเซีย โดยก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จกับทีมชุดใหญ่ ผ่านการร่วมงานกับกุนซือมากมายหลายคน อาทิแฟรงค์ไลการ์ด เป๊ป ควาดิโอลา และหลุยส์ เอลิเก นั่นทำให้ตลอดช่วงเวลาการค้าแข้งในลาลีกาสเปนของชาบี้ เขาลงสนามให้กับบาร์เซโลนาสโมสรเดียว ด้วยจำนวน 505 เกม อันดับที่ 4 อีเก้ กาซิยาส 510 เกม ตำนานกัปตันทีมชาวสเปนของเรอัลมาดริดนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ค้าแข่งตั้งแต่ชุดเยาวชนของทีมราชันชุดขาว โดยสำหรับอีเก้ กาซิยาสนับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับสโมสร ตลอดช่วงเวลา 16 ฤดูกาลกับเรอัลมาดริดสโมสรเดียวที่ลงเล่นในลาลีกา นั่นทำให้อีเก้ กาซิยาสลงสนามในลาลีกาไปทั้งหมด 510 เกมด้วยกัน อันดับที่ 3 ลิโอเนล เมสซี่ 520 เกม สำหรับลิโอเนล เมสซี่เราคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมาย เกี่ยวกับฝีเท้าของนักเตะรายนี้ เพราะเขาได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีลูกหนังอย่างประสบความสำเร็จ พร้อมได้สร้างสุดยอดสถิติเอาไว้มากมาย ทั้งนักเตะที่ลงสนามในทุกรายการมากที่สุดให้กับทีมบาร์เซโลนาจำนวน 778 เกม นักเตะที่ทำประตูในทุกรายการให้กับบาร์เซโลนามากที่สุดจำนวน 672 ประตู หรือจะเป็นสถิตินักเตะที่ทำประตูใน 1 ปีปฏิทินมากที่สุดจำนวน 91 ประตูเมื่อปี 2012 โดยลิโอเนล เมสซี่เติบโตมาจากศูนย์ฝึกลามาเซีย ก่อนจะก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เมื่อช่วงซีซั่น 2004 ถึง 2005 และยึดตำแหน่งตัวหลักและแข้งคนสำคัญของทีมในที่สุด นั่นทำให้ตลอดช่วงเวลาที่ค้าแข้งในลาลีกาสเปน ลิโอเนล เมสซี่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปทั้งหมด 520 เกม อันดับที่ 2 มานูเอล ซานชิส 523 เกม มานูเอล ซานชิส คือตำนานกองหลังของเรอัลมาดริดนี่ก็นับเป็นหนึ่งในนักเตะที่เติบโตมาจากชุดเยาวชนของสโมสร โดยก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เมื่อซีซั่น 1983 ถึง 1984 ซึ่งสำหรับมานูเอล ซานชิส ก็คว้าแชมป์ทุกรายการที่ได้ลงสนามให้กับสโมสร ส่วนสถิติการลงสนามให้กับทีมราชันชุดขาว สโมสรเดียวที่ค้าแข้งในลาลีกา เจ้าตัวก็ลงเล่นไปทั้งหมด 523 เกม อันดับที่ 1 ราอูล กอนซาเลส 550 เกม นี่คือตำนานกองหน้ากัปตันทีมของเรอัลมาดริดที่เติบโตมาจากชุดเยาวชนของทีมราชันชุดขาวก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เมื่อซีซั่น 1994 ถึง 1995 และสำหรับราอูล กอนซาเลสก็ได้สร้างสถิติเอาไว้ด้วยเช่นกัน ในการค้าแข่งกับเรอัลมาดริดทั้งสถิตินักเตะที่ลงสนามในทุกรายการกับสโมสรมากที่สุดจำนวน 741 เกม หรือจะเป็นนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของสโมสรจำนวน 323 ประตู และสำหรับสถิติการลงสนามกับสโมสรเดียวในลาลีกาของราอูล กอนซาเลสเจ้าตัวก็ลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมด 550 เกม อีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ